ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าจับตามองสำหรับวงการยานยนต์ เชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเปิดตัวของรถบรรทุกซีรีส์ใหม่ จากค่าย มิตซูบิชิฟูโซ ที่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงให้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคใหม่ ได้อย่างเต็มที่สำหรับในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ มิตซูบิชิฟูโซได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้ทั่วโลกด้วยดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสีสันที่โดดเด่น โดยเฉพาะสีเหลืองที่ไม่เพียงแต่สะดุดตาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานความมั่นใจ และความพร้อมลุยในทุกเส้นทาง รถบรรทุกฟูโซซีรีส์ใหม่นี้ยังคงรักษาความแข็งแกร่ง และความทนทานในแบบฉบับของฟูโซเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น รองรับการบรรทุกหนักได้ โดยไม่สูญเสียสมดุลอีก ทั้งยังมาพร้อมระบบกันสะเทือน ที่พัฒนาใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ต้องเจอกับเส้นทางที่ท้าทาย และขรุขระก็ตาม นอกจากนี้ระบบเบรกและระบบควบคุมความปลอดภัยต่างๆ ก็ถูกเสริมเข้ามาอย่างเต็มที่เพื่อรองรับการใช้งานที่มีความเสี่ยงในชีวิตประจำวันของผู้ขับขี่ และการขนส่ง สีเหลืองของฟูโซปี สองพันยี่สิบหก นั้น ไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอกแต่ยังมีนัยยะในเชิงจิตวิทยาที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ของบริษัทที่เลือกใช้รถรุ่นนี้สีเหลืองสามารถเพิ่มการมองเห็นได้ดีในทุกสภาพแสงทำให้ปลอดภัยมากขึ้นบนท้องถนน โดยเฉพาะในงานขนส่งเวลากลางคืน หรือในพื้นที่ที่มีหมอกหรือฝนตกหนักเป็นสีที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้ขับและผู้พบเห็นบนท้องถนน ในเรื่องของเครื่องยนต์และเทคโนโลยีการขับเคลื่อนฟูโซปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงประหยัดเชื้อเพลิง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น โดยรองรับมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับยูโร หก ซึ่งถือเป็นมาตรฐานสากลสำหรับการลดมลพิษนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบอัตโนมัติ เช่นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบแจ้งเตือนเมื่อมีการเบี่ยงเลนโดยไม่ตั้งใจ และระบบควบคุมความเร็วแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้การเดินทางมีความปลอดภัย และสะดวกสบายยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของฟูโซรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบอย่างใส่ใจ ในรายละเอียด ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งที่ปรับระดับได้อย่างยืดหยุ่น พร้อมทั้งติดตั้งหน้าจอระบบสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากปลายนิ้ว ทั้งระบบนำทางการโทรและการฟังเพลงทำให้ทุกการขับขี่กลายเป็นประสบการณ์ที่เหนือชั้น มิตซูบิชิฟูโซ สองพันยี่สิบหก สีเหลืองคันนี้ ไม่เพียงแค่เป็นรถบรรทุกธรรมดาแต่เป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่พร้อมเคียงข้างทุกเส้นทางด้วยความสามารถในการขนส่งที่หลากหลายรองรับทั้งงานก่อสร้างงานเกษตรงานโลจิสติกส์และงานบริการทุกรูปแบบความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์และสีสันยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรหรือเจ้าของธุรกิจที่เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการรายย่อย หรือบริษัทโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ มิตซูบิชิฟูโซรุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีเหลืองคือคำตอบที่ใช่สำหรับทุกคนที่มองหาความคุ้มค่าประสิทธิภาพ และภาพลักษณ์ที่แตกต่างอย่างมีสไตล์บนท้องถนน